สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ตอนนี้งานที่ผมทำเรียกว่าไดคัตมือนะครับ ใช้มีดคัตเตอร์ ไดคัตครับ พัสดุที่ไดคัตคือฟิวเจอร์บอร์ด แผ่นฟิวเจอร์บอร์ด สติกเกอร์รีดใส่แผ่นฟิวเจอร์บอร์ด เราก็ใช้คัตเตอร์ไดคัตตามรูปเว้นขอบขาวไว้นิดนึงครับ กันสติกเกอร์ร่อนครับ กรีดตามรูป บางที่เขาก็ใช้เครื่องฉลุครับผม แต่ที่ร้านผมไม่มีเครื่องฉลุ ก็เลยไดคัตด้วยมือฉลุด้วยมือเลยครับ กรีดไปเรื่อยๆเลยครับ เว้นขอบไว้ประมาณเกือบๆเซนครับผม เว้นขอบขาวจากเนื้อห่านครับ พี่ๆที่แวะเข้ามาดูฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ผมก็กรีดไปเรื่อยๆตามในคลิปเลยครับ ผมไม่ได้เรียนมานะครับ ประสบการณ์ล้วนๆครับผม อันไหนที่ไม่มั่นใจเราก็กรีดด้วยไม้บรรทัดได้ก็กรีดครับผม โอเค หานจะได้ออกมาสวยๆครับ เรียบร้อยนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณครับ